ชญานิศชาวทองหลางค่ะ อายุ 35 ปี อาชีพค้าขายออนไลน์ เกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสองนะคะ แล้วก็เป็นพวกมือถือมือสอง ขายออนไลน์มั่ง ขายตามตลาดนัดบ้างอย่างเงี้ย ใช้รถบ่อยมาก เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยค่ะ เวลาไปซื้อของหรือว่าเวลาเดินทางไกล ปกติเราจะอยู่สงขลา อยู่หาดใหญ่ เราต้องมาที่เลย ก็ต้องใช้รถเดินทางค่ะ ตอนที่ประกันจะหมดตอนแรกเราออกจากศูนย์มาใช่ไหมคะ ตอนนั้นศูนย์ก็ยังดูแลให้ พอหลังจากนั้นล่ะค่ะ หมดแล้วเราต้องทำเอง มันต้องใช้เงินก้อน นี่ไม่มีเงินก้อน จะทำยังไงอะ ตอนนั้นก็ไปตะเวนหาหมดเลย ไปถามมาหลายที่มาก บางที่เขาจะเอาบัตรเครดิต เราไม่มีบัตรเครดิตอะทำยังไง แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีบัตรเครดิต แต่ก็ต้องจ่ายก่อนล่วงหน้า 3 เดือนโหไม่ไหวอะแบบเนี้ยทำไมมันประกันมายุ่งยากอย่างนี้อะไม่ต่อดีกว่า ตอนแรกก็คิดแบบนี้ ก็กลับมาบ้านก่อนที่แรกมานั่งดูทีวี อยู่ดีก็เห็นโฆษณาขึ้นมา ประกันติดล้อ 0% 10 เดือน เบอร์โทรค่ะ ก็เลยจดไว้ตอนนั้นอ่ะแล้วก็โทรไป เขาก็บอกว่าทำได้ค่ะแบบนี้แบบนี้ เฮ้ยมันได้จริงๆเหรอทำได้แล้วก็ 0% จริงๆ 10 เดือนจริงๆ แล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ง่ายด้วยจะเข้าไปที่สาขาก็ได้หรือว่าแอดไลน์ก็ได้ มันมีเอกสารแค่หน้าเล่มรถ แล้วก็ถ่ายรูปรถเราสี่ด้านเนี่ยค่ะ ถ่ายบัตรประชาชนเรา แล้วก็สำเนาถูกต้องนะคะแล้วก็ส่งไป เขาคุ้มครองทันทีที่เราจ่ายงวดแรกเลยเวลาชำระค่ะสะดวกชำระที่สาขาก็ได้นะคะ เพราะว่ามีสาขาทั่วประเทศอยู่แล้ว ถ้าไม่สะดวกก็ชำระผ่านแอปประกันติดล้อได้เลย เป็นลูกค้าประกันติดล้อมา 3 ปีค่ะ ง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็ได้จริง ตอนนั้นก็เคยเคลมนะคะ ก็ได้ปกติ ทั้งที่ตอนนั้นก็ผ่อนไปได้แค่ครึ่งเดียวเขาก็ให้เคลมชอบจนแนะนำให้กับคนที่รู้จักกันค่ะหลายคนแล้วให้ไปทำนะคะ เขาก็บอกว่าไวสะดวก แล้วก็จะแนะนำอีกหลายคนเลยค่ะ ประทับใจประกันติดล้อนะคะ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนและจะใช้บริษัทนี้ต่อไปสำหรับเราประกันติดล้อเป็นครอบครัวเราไปแล้วตอนนี้ ดีใจมากเลยที่เห็นโฆษณาวันนั้น แล้วก็ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่มาทำ